แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่144คำนับ ข้าจะไปหาซ่งวินไม่เห็นตัวนานแล้วไม่รู้ไปวิ่งเล่นที่ใดหรือไม่ ซ่งสือชูพึมพำหนึ่งประโยคก่อนจะก้าวเท้าเตรียมจะเดินออกไปข้างนอก ทว่าซ่งหลิงเซียงกลับพูดขึ้นกระทันหันเมื่อครู่ข้าเห็นหลานอยู่กับหยวนจิงเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงมากนักหรอก ซ่งสือชูพยักหน้าในใจรู้สึกเป็นกังวล ยืนอยู่หน้าประตูฟังเสียงประทัดด้านนอกที่ดังขึ้นเป็นระยะรอซ่งวินกลับบ้าน ฟ้ามืดลงเรื่อยๆซ่งสือชูเงาเร่ารังผุยหนึ่งคนกับเด็กอีกหนึ่งคนกำลังเคลื่อนไหวอยู่ที่ด้านนอก ในมือของซ่งวินกำลังอุ้มจิ้งจอกสีแดงเพลิงล้วนไม่มีขนสีอื่นผสมมาเลย ภายในแววตาของเขาฉายรอยยิ้มพูดน่าระรื่นท่านแม่จะต้องชอบของขวัญนี่แน่ๆนางชอบสีแดงชอบสีสดๆสะดุดตา ก็ไม่แน่หรอกกู้จิงหยวนส่ายหน้า ท่านผิดแล้วของที่ข้ามอบให้ท่านแม่ชอบทั้งนั้นเสียงของซ่งวินดังถึงหูซ่งสือชู ซ่งสือชูไม่รู้เลยว่าจะโมโหดีหรือจะชื่นชมดี ออกไปข้างนอกก็ไม่บอกกันสักคำซ้ำยังออกไปทั้งวัน สมควรโดนตีหรือไม่ สมควร ซ่งสือชูกำไม้ไว้ในมือแล้วฟาดมันลงไปบนก้นของซ่งวินคืนนี้มีละครเรียกเสียงหัวเราะเพิ่มขึ้นอีกแล้ว คืนส่งท้ายปีกับข้าวมากมายหลากหลายอย่างหลังจากที่กินมื้อส่งท้ายปีเสร็จแล้วก็ถึงช่วงอยู่รอต้อนรับปีใหม่ทั้งคืนไปด้วยกัน ซ่งสือชูอุ้มจิ้งจอกแดงขึ้นมาแล้วถ่างขาออกดูเล็กน้อยจิ้งจอกตัวผู้ยังสามารถมุมปากซ่งสือชูฉายรอยยิ้มลึกล้ำจิ้งจอกที่สีแดงเพียงนี้หาได้ไม่ง่ายอิงจากความรู้ทางพันธุศาสตร์ถ้ามีลูกก็น่าจะเป็นสีแดงด้วย กู้จิงหยวนมุ่นคิ้วรู้สึกไม่ค่อยพอใจกับที่ซ่งสือชูไปถ่างขาสัตว์ดูตรงนั้นเขาจ้องมองจิ้งจอกแดงอยู่ครู่หนึ่ง ของสิ่งนี้รีบจัดการให้เร็วจะดีกว่าเดี๋ยวรอให้นางหลับแล้วค่อยเอาจิ้งจอกกลับไปปล่อยบนเขา ทุกคนนั่งอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพูดคุยกันด้วยรอยยิ้มทว่าเมื่อเวลาล่วงเลยไปเรื่อยๆ ยังไม่ทันถึงยามหลิงเฉินเด็กๆแต่ละคนก็เริ่มง่วงเหงาหาวนอนกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นซ่งวินซ่งไปซ่งโหโรหรือซ่งชิงชิงรวมทั้งซ่งชิงซานล้วนแต่กลับไปพักผ่อนที่ห้องกันหมดแล้ว ซิงหลิงเซียงที่นั่งอยู่ข้างๆเองก็หาวอยู่เป็นระยะเพียงแต่ว่านางเป็นผู้ใหญ่ การรวมตัวก้าวข้ามปีเก่าด้วยกันเป็นธรรมเนียมจะทำตามใจเหมือนพวกเด็กๆไม่ได้ ไม่เช่นนั้นพวกเรามาเล่นไพ่นกกระจอกกันดีหรือไม่ ซ่งสือชูเห็นซ่งหลิงเซียงง่วงขนาดนี้จึงคิดหาวิธีการฆ่าเวลาขึ้นมา ซ่งหลิงเซียงเหนียมอายของเช่นนี้ข้าเล่นไม่เป็น เรียนครู่เดียวเดี๋ยวก็เป็นแล้วซ่งสือชูพูดจบก็มองไปทางหยินผิง หญิงผิงเกาหัวแกรกๆนายหญิงไพ่นกกระจอกบ้านเราขาดไปหลายตัวเล่นไม่ได้แล้วเจ้ากะ ขาดไปได้อย่างไรซ่งสือชูตกตะลึง หยินผิงโดนเสี่ยวหุยกินไปแล้วกระต่ายตัวนั้นกลายพันธุ์ไปแล้ว ฟันหน้าสองซี่แข็งแรงไร้กาจมากเจ้ากะ ไม่ได้แท้แค่โต๊ะหรือท่อนไม้แม้แต่ไพ่นกกระจอกก็เริ่มแท้ด้วยแล้วเจ้ากะนายหญิง ไร้กาจเพียงนี้เชียวในตาซ่งสือฉายแววประหลาดใจหันไปมองจิ้งจอกที่กำลังอุ้มอยู่ปราดหนึ่ง หากให้ดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์จะกลายพันธุ์ด้วยหรือไม่นะฟันหน้าเป็นจุดเด่นของกระต่าย ตอนนี้ฟันหน้ามีพัฒนาการที่เยี่ยมยอดขนาดนี้ ถ้าจิ้งจอกที่มีจุดเด่นเรื่องสติปัญญาได้ดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์จะไม่ฉลาดกว่าคนไปเลยหรือ พริบตาเดียวซ่งสือชูรู้สึกว่าถ้าหากนางสามารถพิชิตสัตว์ป่าทั้งเขาได้ ต่อไปนางก็จะกลายเป็นราชาได้แม้จะไร้มงกุฎก็ตาม ถึงยามนั้นยังสามารถนำทัพเหล่าสิงสาราสัตว์ออกไปตีตั้งแต่เหนือจรดใต้ คิดอะไรจริงจังขนาดนั้นซ่งหลิงเซียงเอื้อมมือออกไปโบกไปมาตรงหน้าซ่งสือชู ซ่งสือชูหลุดจากภวังค์ความคิดแล้วส่ายหน้าไม่มีอะไรก็แค่ฝันกลางวันเรื่อยเปื่อย ซ้ำยังยกทัพสัตว์ป่าไปทำสงครามอีกความสงบสุขบนโลกมนุษย์นี่ช่างได้มายากเย็นเหลือเกิน ในฐานะที่เป็นคนรักความสงบอยากจะทำให้ชีวิตดีขึ้น ฝันกลางวันเรื่องเป็นราชาแห่งสัตว์ป่านี้เลิกคิดไปจะดีกว่า ไม่เช่นนั้นพวกเรามาเล่นสิ่งที่เรียกว่าไพ่กระดาษกันดีกว่า ทำให้กระชุ่มกระชวยขึ้นได้และยังเป็นการฆ่าเวลาด้วยซ่งสือชูมองไปทางซ่งหลิงเซียง ซ่งหลิงเซียงพยักหน้านางคิดว่าอย่างไรก็ได้ขอแค่ให้ผ่านยามจื่อไปได้ก็พอ ซ่งสือชูให้กู้จิงหยวนไปผ่าท่อนไม้ในสวนให้เป็นแผ่นๆทุกแผ่นมีความหนาบางและขนาดเล็กใหญ่เท่ากัน ทั้งหมด54แผ่นจากนั้นซ่งสือชูก็เอาพู่กันมาวาดลวดลายลงไป ก่อนจะเอาไปอังที่เตาไฟให้หมึกแห้ง ลำดับแรกซ่งสือชูสอนให้กู้จิงหยวนและซ่งหลิงเซียงรู้จักกับหน้าไพ่ จากนั้นก็อธิบายกติกาไพ่ที่เล่นกัน3คน ไม่มีเกมไหนสนุกไปกว่าเกมที่ต้องต่อสู้กับเจ้าของที่ดินอย่างโต้ตี้จูอีกแล้ว ไม่นานนักหยินผิงกับเป่ยอานก็ค่อยๆเข้ามาดูด้วย ตาแรกผ่านไปซ่งสือชูผู้เป็นเจ้าของที่ดินชนะ ซ่งหลิงเซียงโยนเงินอีแปะที่วางอยู่บนโต๊ะตรงหน้าตัวเองไปให้ซ่งสือชู2อีแปะ กู้จิงหยวนก็จ่ายไป2อีแปะเช่นกัน ตาที่2เจ้าของที่ดินเปลี่ยนคนเล่นกลายเป็นกู้จิงหยวน ซ่งสือชูและซ่งหลิงเซียงเล่นเป็นชาวนาทว่าทั้งสองคนก็ไม่สามารถเอาชนะกู้จิงหยวนได้ กู้จิงหยวนเรียนรู้กติกาเร็วเกินไปหลายตาหลังที่เล่นกัน ผู้ใดที่เล่นเป็นชาวนากับซ่งหลิงเซียงก็เป็นต้องแพ้ทุกราย ไม่ถึงเที่ยงคืนซ่งหลิงเซียงก็แพ้จนไม่เหลือเบี้ยพนันอีกเลย ถึงแม้ในใจจะยังติดใจกับการเล่นไพ่แต่ซ่งหลิงเซียงรู้ดีกว่าฝีมือตัวเองแย่เกินไปจึงสละที่ให้เป่ยอานด้วยตัวเอง เป่ยอานยืนดูอยู่ข้างๆผ่านไปหลายตาเขาเข้าใจกติกาตั้งแต่แรกแล้ว ทั้งสามคนเล่นด้วยกันแต่ละคนต่างก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบในการลงแต่ละไพ่ ต้องเดาว่าอีกฝ่ายยังเหลือไพ่อะไรมีไพ่ไหนที่จงใจลงหลอกหรือไม่ กว่าจะผ่านไปได้แต่ละตาทำจนเป่ยอานเหงื่อแตกท่วมตัว ในที่สุดเสียงเคาะบอกเวลายามจื่อก็ดังขึ้นเป่ยอานวางไพ่ในมือลงแล้วถอนหายใจออกมาด้วยความโล่ง ในที่สุดก็ไม่ต้องเล่นไพ่ต่อแล้วนี่ยากกว่าการเป็นทหารออกไปรบเสียอีกซ่งสือชูเดินออกไปนอกบ้าน ในฐานะที่เป็นเจ้าของบ้านจึงจุดประทัดที่แขวนอยู่ด้านนอก เสียงดังโป้งป้างทำให้เด็กๆตกใจสะดุ้งตื่น ประตูใหญ่หน้าลานเรือนถูกเปิดออกจากนั้นไม่นานก็มีเด็กๆที่ยังคงกระปรี้กระเปร่าอยู่เข้ามาอวยพรปีใหม่ถึงบ้าน พูดคำอวยพรื่นหูหลายประโยคซ่งสือชูจึงเอาเมล็ดแตงโมหรือไม่ก็ลูกกวาดใส่กระเป๋าเสื้อของเด็กๆคนที่พูดจาน่าฟังหน่อยยังมีซองแดงแยกให้อีกด้วยซ่งอวินตื่นขึ้นมาเห็นเด็กบ้านอื่นเข้ามาเอาซองแดงบ้านตัวเองแววตาพลันมืดมนลง ผลักประตูออกแล้ววิ่งเข้าไปมองซ่งสือชูทีหนึ่งก่อนจะนั่งคุกเข่าลงกับพื้น ท่านแม่สุขสันต์วันปีใหม่ขอให้ทุกเรื่องสมดังที่ปรารถนา ทั้งครอบครัวมีสุขเบิกบานใจลูกขอคารวะท่านแม่ขอรับ พูดจบก็มองไปยังซ่งสือชูด้วยดวงตาเป็นประกายซ่งสือชูมุมปากกระตุกเบาๆหากไม่ใช่เพราะเป็นวันขึ้นปีใหม่ตีลูกแล้วจะไม่ดี นางจะฟาดซ่งวินสักยก แต่อย่างไรก็เป็นลูกชายตัวเองอวยพรปีใหม่ก็ทำแล้วคำนับก็คำนับแล้วจะไม่มีอะไรแสดงออกเป็นการตอบแทนเลยก็ไม่ได้หยิบถุงเงินจากบนโต๊ะแล้วยื่นไปให้ซ่งวินซ่งอวินรีบใส่ไว้ในแขนเสื้อทันที สายตาไปหยุดบนตัวกู้จิงหยวนนี่คืออาจารย์แล้วยังเป็นผู้ใหญ่ด้วย พริบตาเดียวก็ไปคำนับกู้จิงหยวนหนึ่งที จากนั้นก็พูดประโยคเดียวกันกับที่พูดกับซ่งสือชูอย่างไม่ใส่ใจรอบหนึ่ง ในตากู้จิงหยวนเผยให้เห็นความดีใจ เขาไม่ได้พกซองแดงติดตัวเหมือนกับซ่งสือชูคลำหาบนตัวอยู่ครู่หนึ่ง ก็ยังหาของมีค่าราคาอะไรไม่เจอมองจี้หยกที่แขวนอยู่บนเอวปราดหนึ่งก่อนจะแกะออกมาส่งให้ซ่งอวิน แล้วพูดไม่กี่คำสุขสันต์วันปีใหม่ ซ่งอวินลูบๆคลำๆจี้หยกเล็กน้อยก่อนจะเก็บมายัดใส่แขนเสื้ออีกครั้ง สายตาไปหยุดอยู่บนตัวซ่งหลิงเซียงท่านป้าดูเหมือนจะข้นแค้นเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไร ปีใหม่ก็ต้องครึกครื้นหน่อยพิธีการคำนับอย่างไรก็ขาดไม่ได้ อย่างไรก็เป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งจริงๆเขาคุกเข่าลงบนพื้นแล้วทำเหมือนอย่างเมื่อครู่ ซ่งหลิงเซียงควานหาซองแดงจากอกเสื้อออกมาให้ซ่งวิน ของสิ่งนี้น้องสาวให้นางเป็นการส่วนตัวเพื่อจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นใช้กับเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดแล้ว ซ่งวินกวาดตามองไปรอบๆหยินผิงเป็นบ่าวรับใช้คุกเข่าให้ไม่ได้แน่นอนแต่เป่ยอานเป็นอาจารย์ทำได้ เขาไม่ได้ลงนามสัญญาขายตัวด้วยทั้งยังสอนวิชาให้ตนเป็นอาจารย์เพียงวันเดียว ก็ถือเป็นอาจารย์ไปชั่วชีวิตพลันคำนับเป่ยอานอย่างไม่ลังเล ทันใดนั้นเป่ยอานตกตะลึงจนไม่กล้าขยับตัวเพราะว่าแสดงออกไม่เก่ง พอต้องเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้ทำให้เขาเหงื่อตกท่วมหัวทันที สายตาที่เต็มไปด้วยคำถามไปหยุดอยู่บนตัวกู้จิงหยวน แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่145ไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ กู้จิงหยวนพยักหน้าเห็นด้วยเป่ยอานคลำหาบนตัวของตัวเองอย่างตั้งใจ สุดท้ายก็ควานหักฤทธิ์มีคมออกมาได้เล่มหนึ่งยื่นให้กับซ่งวิน กริชมีไว้ใช้ป้องกันตัวเองไม่ใช่มีไว้ทำร้ายผู้คน ถึงแม้ในมือจะมีอาวุธร้ายกาจแต่ก็ห้ามเสียความตั้งใจเดิม ซ่งวินรับกริชมาแล้วพยักหน้าอย่างแรง ไม่มีเด็กผู้ชายคนไหนที่ไม่ชอบอาวุธของมีคม ส่วนเรื่องมีกริชแล้วไม่ระวังทำร้ายตัวเองเช่นนั้นก็ไร้ประโยชน์เกินไปแล้ว อยู่บนเขาเขาสามารถเผชิญหน้ากับฝูงหมาป่าตามลำพังได้อย่างใจเย็น ถึงกับขนาดที่เคยจับจิ้งจอกแดงได้ด้วย ตอนนี้ก็แค่กริชมีคมเล่มเล็กนิดเดียวเขาจะควบคุมไม่ได้ได้อย่างไร เช่นนั้นจะเปล่าประโยชน์เกินไปหน่อย ขอบพระคุณท่านอาจารย์ ไม่เป็นไรเป่ยอานพูดด้วยน้ำเสียงกระท่อนกระแท่นพูดจบก็เอื้อมมือไปตบบ่าซ่งวินเบาๆนี่คือว่าที่ซื่อจือในอนาคตต่อไปจะต้องตั้งใจสั่งสอนให้ดีไม่เช่นนั้นจะต้องรู้สึกผิดกับภาพเหตุการณ์ในวันนี้ เขาก็เพียงแค่มาสอนแทนเป็นระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่อาจารย์จริงจังมีชื่อเสียงอะไรเลยแต่กลับได้รับการปฏิบัติที่ให้ความสำคัญอย่างในคืนส่งท้ายปีนี้ด้วย อารมณ์ของเป่ยอานแปรปรวนควบคุมไม่ได้ ซ่งสือชูเหลือบไปมองเป่ยอานทีหนึ่งก็เห็นสายตาท่าทางเช่นนั้นของเขา ภายในใจนางรู้สึกระอาขึ้นมาเล็กน้อย ความคิดของบุรุษนี่ไม่ละเอียดอ่อนเอาเสียเลย เจ้าเด็กนั่นมาคำนับอวยพรปีใหม่แสดงความเคารพเช่นนั้นหรือ ไม่เขาแค่อยากได้ซองแดง ทว่านอกจากซ่งสือชูก็ไม่มีผู้ใดเข้าใจความกระหายเงินของเด็กน้อยขนาดนั้นอีกแล้ว หลังจากซ่งอวินคำนับเสร็จซ่งชิงชิง ซ่งโหโหร และซ่งไปก็จูงมือกันมาคำนับซ่งสือชูต่อและก็ยังคงได้ซองแดงชุดใหญ่ไปทุกคนเหมือนเดิม ไม่นานนักเด็ก3คนจากบ้านซ่งรุ่ยเสียงก็มาที่นี่คนที่มาคำนับก็คำนับไป คนที่มาอวยพรปีใหม่ก็ทำไปเดินไปทุกตรอกซอกซอยเพื่อไปเยี่ยมญาติเจตหาย ประกอบกับเสียงประทัดที่ดังขึ้นเป็นพักๆด้านนอกความรู้สึกการฉลองปีใหม่ก็อบอวลไปเต็มหัวใจในชั่วพริบตา ในอากาศเต็มไปด้วยกลิ่นควันที่หลงเหลือหลังจากการจุดประทัด ตอนที่ซ่งสือชูเดินออกมานอกประตูบ้านท้องฟ้าสว่างโร่แล้ว ในยุคสมัยนี้ยังหลงเหลือธรรมเนียมการไหว้อวยพรปีใหม่ ซ่งสือชูและซ่งหลิงเซียงสองคนพากันไปกราบไหว้ผู้ใหญ่แต่ละบ้านของตระกูลซ่ง ส่วนซ่งเต๋อเถียนนั้นทั้งสองคนเลือกที่จะลืมไป คนที่ไม่คู่ควรแม้แต่จะเป็นพ่อคนในสถานการณ์เช่นนี้ก็ไม่จำเป็นต้องนับเป็นพ่อหรอก วันที่1เดือน1ยามที่เดินอยู่บนถนนไม่ว่าเจอผู้ใดล้วนแต่ต้องพูดประโยคมงคลอย่าง ร่ำรวยมั่งคั่งและสมหวังทุกประการนี้ไว้ให้ติดปาก กลับถึงบ้านกลิ่นหอมกรุ่นลอยออกมาจากครัว นำน้ำแกงเคี่ยวกระดูกหมูมาผสมกับแป้งแล้วห่อเป็นเกี๊ยว แป้งเกี๊ยวป้ากุ้ยก็ทำตามที่สั่งเอาไว้หลายชนิด มีทั้งแป้งมันแป้งธรรมดาแล้วยังมีแบบที่ใส่น้ำจากผักโขมและด่างลงไปด้วย เกี๊ยวที่ห่อออกมาก็มีรูปลักษณ์แตกต่างออกไปหลากหลายแบบ ไส้ด้านในก็ไม่เหมือนกันมีทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูต้นหอมมีตั้งโอกับเนื้อแล้วยังมีกุยช่ายกับไข่ด้วย วันแรกของปีกินเกี๊ยว หยินผิงกำลังยืนรีดแป้งเกี๊ยวเมื่อเห็นเกี๊ยวหน้าตาประหลาดปรากฏอยู่บนมือของป้ากุ้ยก็ตกใจจนหุบปากไม่ได้ ป้ากุ้ยเหตุใดป้าถึงได้ห่อเกี๊ยวได้หลายแบบมากมายขนาดนี้ซ้ำยังมีสีเขียวสีเหลืองอีก เรื่องสี นายหญิงเป็นคนบอกข้า เจ้าอยากเรียนหรือไม่ป้ากุ้ยมองหยินผิงด้วยรอยยิ้ม หยินผิงรีบพยักหน้ารัวๆตอนนี้ไม่ว่าอะไรนางก็อยากเรียนทั้งนั้น อยากจะกลายเป็นคนที่มีความสามารถอย่างป้ากุ้ยไม่ว่าสถานการณ์ใดก็สามารถจัดการให้เรียบร้อยได้ ไม่รู้ว่าเจ้านายคนก่อนหน้านี้ของป้ากุ้ยสมองเป็นรูพรุนหรืออย่างไรถึงได้ขายคนแก่ที่มีความสามารถโดดเด่นเพียงนี้ได้ ถึงแม้คนที่ไม่รู้ประสีประสาอะไรอย่างนางก็ยังเข้าใจประโยคที่ว่ามีคนแก่ประดุจมีสิ่งล้ำค่านี้เลย คนที่มีประสบการณ์ชีวิตมากมายพบเห็นอะไรมาเยอะแยะนั้นยากจะฝึกฝนออกมาได้ ป้ากุ้ยเหลือบมองหยินผิงปราดหนึ่งคิดอะไรอยู่ตั้งใจทำงานรีดแป้งบางเพียงนี้ระวังนายหญิงจะขายเจ้าทิ้ง นายหญิงไม่ขายข้าหรอก นางบอกว่าข้าน่ารักหยินผิงโต้แย้ง ป้ากุ้ยไม่ได้โกรธหยินผิงซ้ำยังหัวเราะอย่างจนปัญญานางเด็กโง่คนนี้ไม่ได้น่ารักแต่น่ารักเพราะใส่ซื่อ ในกลุ่มคนฉลาดหนึ่งกลุ่มมีคนโง่สักคนผู้ใดจะทำใจไล่ทิ้งได้ ทุกวันได้เห็นคนโง่ทำอะไรผิดพลาดอย่างเงอะงะนั่นก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งไม่ใช่หรือ ถึงอย่างไรคนใสซื่อคงจะไม่ทำผิดใหญ่หลวงหรอก อย่างไรก็เป็นคนซื่อไม่ใช่คนโง่เขลาเบาปัญญา ซ่งสือชูกับซ่งหลิงเซียงเดินเข้าครัวไปพร้อมกัน ก็เห็นภาพที่ดูปรองดองมีความสุขภาพนี้ ล้างมือเล็กน้อยก่อนจะไปนั่งกับป้ากุ้ยและหยินผิงทั้งสี่คนจัดการเรื่องในครัวจนเสร็จ ที่ลานบ้านกู้จิงหยวนและเป่ยอานก็ไม่ได้อยู่เฉยๆ ทั้งสองคนล่าหมูป่าได้แล้วลากลงมาจากเขาหมูป่าสีดำเคี่ยวแข็งแรงใช้พริกและเกลือ อีกทั้งเครื่องปรุงที่ใช้บ่อยๆในครัวมาหมักเอาไว้เตรียมไว้ย่างกินคืนนี้ วันปีใหม่ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเวลาที่เด็กๆมีความสุขที่สุด หากเป็นปีก่อนๆคงไม่มีผู้ใดเล่นกับซ่งวินแต่ปีนี้ต่างออกไปมีเด็กรับใช้ซ่งชิงซานเล่นเป็นเพื่อน มีซ่งชิงชิงซ่งโหรโหรสองสาวน้อยแล้วยังมีซ่งไปที่คอยตามติดอยู่เสมออีกคน ชีวิตมีความสุข ใกล้ถึงเวลาค่ำภายในลานเรือนตระกูลซ่งคลักคลุ้งไปด้วยกลิ่นหอม ซ่งเต๋อเถียนยกมือขึ้นมาตบประตูด้วยสีหน้าโกรธเกรี้ยวหญิงผิงได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวจึงเปิดประตูออกไปดู พบว่าซ่งเต๋อเถียนอยู่ด้านนอกด้วยความตกใจรีบปิดประตูทันที น่ากลัวเกินไปแล้วยามฉลองปีใหม่เช่นนี้คนผู้นี้มาที่นี่ด้วยเหตุใดกันหยินผิงยืนพิงประตูพลางตอบอกตัวเองเบาๆซ่งเต๋อเถียนที่ยืนอยู่ข้างนอกโกรธจนแทบจะระเบิดอยู่รอมร่อ ใบหน้าที่เดิมที่ซูบโซมดูอ่อนแอหม่นหมองลงยกมือขึ้นมาตบบานประตูอย่างแรง นางเด็กสมควรตายรีบเปิดประตูเดี๋ยวนี้ปีใหม่เช่นนี้ไม่รู้จักไปมอบของขวัญปีใหม่ให้ข้าเลยหรือ เชื่อหรือไม่ว่าข้าจะไปฟ้องร้องที่ที่ว่าการอำเภอว่าเจ้าอกตัญญู หยินผิงลนลานวิ่งเข้าไปในบ้าน เมื่อเจอซ่งสือชูก็พูดขึ้นด้านนอกตาเฒ่าซ่งมาที่นี่แล้ว บอกว่าท่านไม่ได้ให้ของขวัญปีใหม่ ซ่งสือชูหรี่ตาฝันหวานอะไรขนาดนั้นยังจะอยากได้ของขวัญปีใหม่อีก ตอนนั้นที่ไล่เจ้าของร่างเดิมออกจากบ้านไม่เห็นพูดเรื่องของขวัญปีใหม่อะไรเลย ข้าจะออกไปดูเอง เจ้าอยู่ในบ้านเถอะซ่งสือชูพูดพลางเดินออกไปด้านนอกเห็นซ่งเต๋อเถียนยืนอยู่ ก็ไม่มีท่าทีเกรงกลัวแม้แต่น้อยท่านมาที่นี่ด้วยเหตุใด ไม่อยู่บ้านเลี้ยงลูกให้ดีเล่าไม่กลัวว่าซ่งปินโตขึ้นมาแล้วจะอกตัญญูเหมือนพวกเราหรือ เจ้านางตัวอัปมงคลข้าจะตีเจ้าให้ตาย ซ่งเต๋อเถียนตะคอกไปหลายประโยคหันซ้ายแลขวาไม่มีอุปกรณ์อะไรติดมือมา เขาจึงสงบสติอารมณ์อยู่ครู่หนึ่งฝืนข่มกล้ำกลืนความโกรธลงไปเอาเงินตอบแทนพระคุณของปีนี้มาเดี๋ยวนี้ ท่านเป็นผู้ใดแล้วข้าเป็นผู้ใดถ้าหากข้าจำไม่ผิด 5-6 ปีก่อน ท่านเป็นคนไล่ข้าออกจากบ้านด้วยตัวท่านเองตัดความสัมพันธ์ก็ตัดกันไปแล้ว ข้ายังจำเป็นต้องกตัญญูกับท่านอีกหรือจริงสิจำได้ว่าตอนนั้นยังมีท่านผู้นำตระกูลกับหัวหน้าหมู่บ้านเป็นพยานด้วย หากท่านอยากไปแจ้งความก็ไปเลยตอนนี้จริงๆแล้วพวกเราเป็นคนแปลกหน้าต่อกัน กฎหมายเอาผิดข้าไม่ได้ว่าแต่ว่าท่านอายุปูนนี้แล้วยังทำอะไรรอดหรือ พูดจบซ่งสือชูก็ยิ้มตาหยีมองซ่งเต๋อเถียน ปกติแล้วนางไม่มีทางทำอะไรเช่นนี้กับคนแก่ แต่ครั้งนี้ซ่งเต๋อเถียนตั้งใจมาหาเรื่องนางถึงที่ ในเมื่อนางไม่สบายใจแล้วเช่นนั้นก็ทำให้ทุกคนก็ไม่สบายใจไปด้วยกันเสียเลย เจ้าคอยดูเธออย่าคิดว่าข้าทำอะไรเจ้าไม่ได้ซ่งเต๋อเถียนทิ้งถ้อยคำรุนแรงเอาไว้ก่อนจะเดินจากไป ซ่งสือชูปิดประตูลงเบาๆภายในบ้านเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะมีความสุขอีกครั้ง